Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
ตั้งครรภ์
ใช่ครับผมก็ภรรยาครับคุณโฟมก็ตั้งครรภ์แล้วครับ
ไหนตอนแรกบอกว่าจะมีปีหน้า
เรียบร้อย
เออ
ตอนแรกจะมีปีหน้าครับ
แล้วมันยังไง
แล้วมาเองครับ
เออ
ก็คือเราน้ำยาเราก็คือแบบว่า
การันตีน้ำยาดี
น้ำยาเราก็คือแบบว่าไม่ได้เนาะ
ก็ไม่กล้าเคลมเท่าไหร่ครับ
<laughs> แต่มันเคลมแล้ว
แต่ว่าใช่ใช่ครับแต่ว่าผมว่าเราดูที่เนื้องานก็ได้ครับ
โอ้
อันนี้คือการสัมภาษณ์หรือการอวด
ไม่ไม่เราผมว่าเราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าครับ
เออแล้วเนื้อภาพรอบนี้เป็นไงบ้างคะ
เนื้อผ้าค่อนข้างดีครับ
เออ
มัน
คุณภาพเยี่ยม
คุณภาพเยี่ยมเลย อันนี้คุณภรรยาว่าไงบ้างพอรู้ข่าวว่าแบบ
ข่าวดี
มีมา
คือเอาจริงๆอะผมแบบเคยพูดกันในวงในวอล์กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทั้งสองคนน่ะ เอาจริงๆตอนแรกครั้งแรกที่รู้ว่าตกใจประมาณหนึ่งครับ คือเราไม่ได้คาดคิดว่าจะมาง่ายขนาดนี้คือด้วยความที่เราแบบไปปรึกษาคุณหมอมาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างยากแต่ว่าพอที่แบบ มาเองโดยแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบตกใจกันนะตอนนั้นนะครับแต่
ซึ่งตอนแรก
ก็ดีใจนะครับ
ซึ่งตอนแรกเราตั้งใจจะธรรมชาติก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเราตกลงกันว่าคือพอเราอยู่ในสภาวะนี้เนี่ยเราก็จะตั้งใจจะธรรมชาติก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันจนแล้วจนรอดเนี่ยมันไม่ได้เราก็จะไป ให้คุณหมอช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครั้งแรกที่เขาบอกเราคือตอนที่จะไปเที่ยวเหรอ
ครับ
วินาทีนั้นมันยังไงจะขึ้นเครื่องแล้วมันได้รู้
คือในจังหวะนั้นตอนที่เขาเล่าอะเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็สั่งที่ตรวจครรภ์มาแล้วเขาก็
ตรวจ
ตรวจ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะตกใจแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่บอกผม
อ่า
จนกว่าจะไปถึงที่ตอนนั้นไปเที่ยวที่ออสเตรเลียครับ จะไม่บอกผมจนกว่าที่ไปออสเตรเลียเพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะไปบอกแบบว่าที่แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่งเครื่องกันอีกเป็น10 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วเขาก็ถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้นะคืออาจจะต้องบอกก่อนเพราะว่าเผื่อแบบมีอุบิเหตุอะไรที่แบบว่าต้องแบบให้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบช่วยกันได้เขาก็เลยยอมบอกผม บนเครื่องบิน
อ่าคือมิติใหม่ในการบอกคุณสามีว่า
ใช่ครับที่เห็นกัน ครับ
ภรรยาท้องบนเครื่องบิน
แล้วคุณกรี๊ดไหม
ครับผม
อืม
ตอนนั้นภาพในหัว เยอะมากเลยครับแบบฟึบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยนู่นนี่นั่น
มันมีอะไรบ้าง
คือมันมีหลายเรื่องที่เราต้องจัดการใช่ไหมครับทั้งแบบว่าโอเคทริปที่จะไปเที่ยวงานนู่นนี่นั่นหรือว่าเราจะแบบ บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนานาคือมันตีเข้ามาหมดในแบบ คือแฟนแบบจินตนาการภาพเหมือนในหนังแบบฟุบฟุบฟุบเหมือนกันแล้วคือเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วก็แบบ
อ่า
เฮ้ย หรอแล้วก็สักพักหนึ่งก็เฮ้ย สรุปว่าเราแบบมีลูกแล้ว
โอ้ย
เราก็เลยดีใจ
แล้วจริงๆเธอคิดแผนสองไหมว่าถ้าเผลอกรี๊ดขึ้นมาคนในเครื่องอาจจะตกใจก็ได้นะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดเลยครับว่าถ้ากรี๊ดออกมาแล้วคนจะมองยังไงบ้าง
เออ
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็บอกให้แบบเงียบๆเลยครับเงียบ
เออแล้วตอนนี้อายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่แล้ว
เออ
ๆตอนนี้อายุครรภ์ใกล้จะครบ5เดือนแล้วครับ
โอ้
ใช่ครับ5เดือนแล้ว
เก่ง
เป็นยังไงบ้างภรรยาแพ้ท้องไหมคะ
ไม่เลยครับ คือจริงๆช่วงที่แพ้ท้องหลักๆก็น่าจะเป็นประมาณ2-3เดือนอะไรเงี้ยครับ2-3เดือน3-4เดือนอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ว่าคือของเขาอะไม่ได้มีอาการแบบแพ้ท้องเลยแล้วก็มีแค่ คือยังไม่เคยอ้วกแต่ว่าแค่แบบมีอ่อนเพลียในช่วงนั้นนู่นนี่นั่นนิดหน่อยครับก็ถือว่าโชคดีแล้วก็แข็งแรง
เขาบอกว่าถ้าภรรยาไม่แพ้ท้อง
คุณสามีจะแพ้
เราจะแทน
เราแพ้แทน
แทน
แพ้แทน
เรามีอาการไหมคะ
มีไหมมี
ไม่ครับ
แพ้ท้องแทนเมียอะไรแบบนี้
มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเราไหม
เวียนหัวเวียนหัวอะไรอย่างนี้มีไหม
กินอะไรแปลก
ไม่ครับ แต่หลังๆมา เมื่อไม่นานมาเนี้ยครับเริ่มกินอะไรเหมือนแบบเหมือนภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับอาทิเช่นแบบพวกคือสมัยก่อนเราอาจจะไม่ได้กินยำกินอะไรมากแต่ว่าคือเขาชอบมากใช่ไหมครับแบบเขาชอบเปรี้ยวเขาชอบแบบส้มตำนู่นนี่นั่นน่ะแต่ว่า แรกๆผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แต่หลังๆมาก็เออเหมือนเริ่มกินกับเขาอะไรเงี้ย
ก็กินแซบตามเมีย
ใช่ๆก็เริ่มกินแซ่บขึ้นครับเออว่ะ
เออหรือนี่คืออาการแพ้ท้อง
หรือว่าแพ้หรือว่านี่คืออาการ
ๆหรือว่านี่คือ
เออ
แพ้
อาการแพ้ท้อง
ใช่หรือเปล่า
ไม่นะครับ
<laughs>
ขึ้นไส้เปล่าวะครับผม
ตอนนี้แสดงว่าทราบเพศแล้วหรือเปล่า
ทราบแล้วครับ
เอ๊ะเราเฉลยยังหน้า
ยังไม่ได้เฉลยครับ
ยังไม่ใช่
ได้ดั่งใจไหม
เราตั้งใจอยากได้สองคนอยู่แล้วครับ
อุ๊ย
อ่า
แฝดเหรอเจมส์
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่
เจมส์ เจมส์พูด
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเอ๊ะ
อยากได้ทั้งผู้หญิง
อ๋อใช่ผมอยากได้ผู้ชายผู้หญิง
อยากได้สองเพศ
เอ๊ะ
อะไรก็ได้เพศอะไรก็ได้เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับคือยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเค
พวกพี่เตรียมพาดหัวแล้วนะเมื่อกี้
ไม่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 ในฟิล์มอัลตราซาวด์ก็ไม่แฝด
โอเค
เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเออใช่ครับไม่แฝดไม่แฝดครับ
แต่ก็คือ
อย่างครั้งแรกที่อัลตราซาวด์แล้วเห็นเขาอยู่ในท้องของเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆอ่ะครั้งแรกอ่ะมันคือตอนที่กลับมาจากทริปออสเตรเลียครับเพราะว่าตอนนั้นเรา plan แล้วรู้กันตอนไปแล้วอ่ะแล้วกลับมาก็คือ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณเดือนครึ่งหรือเกือบๆแบบ2เดือนแล้วเพราะว่าตอนนั้นเขาตั้งครรภ์แล้วยังไม่รู้ไงครับแล้วก็ครั้งแรกโชคดีมากคือได้ยินเสียงหัวใจของลูกเลยครับแล้วก็แบบพอได้ยินครั้งแรกอ่ะเออมันก็เป็น moment ที่แบบเออตื้นตันมากตื้นตันมากก็ดีใจครับ
บางคนน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยเรามี moment แบบอย่างนั้นไหมคุณพ่อ
ก็จริงๆก็รู้สึกคอมากเลยนะครับหมายถึงว่ารู้สึกแบบ เออมันตื้นตันมากอะตื้นตันมากเออมัน
แล้วพอ เขาดูจอแล้วเขาเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ได้ฟังเสียงหัวใจอืม
เขาเหมือนกับว่าเขาน้ำตาไหลด้วยนะครับก็ ผมว่ามันเป็น moment ที่พิเศษมากที่ ตอนแรกเราก็ได้ยินเรื่องราวแบบเนี้ยจากแบบว่าครอบครัวอื่นๆคุณพ่อคุณแม่คนอื่นแต่พอมาเจอกับตัวเองอะเออมันพิเศษจริงๆเลย
อืมเราตั้งใจเก็บ ก่อนใช่ไหมยังไม่ได้แบบอยากจะบอกเร็วเพราะเหมือนเพิ่งมาบอก ก่อนหน้านี้
อ๋อใช่ใช่ครับก็จริงๆ
ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า
เรา คือเราไม่มีถือเคล็ดครับแต่ว่าคือคุณแม่เขากังวลว่าพอเขาเจอสภาวะนี้แล้วเขากลัวแบบว่าเออไม่สมบูรณ์ไหมนู่นนี่นั่นไหมเขาก็เลยอยากไปตรวจแบบโครโมโซมตรวจอะไรให้เรียบร้อยตามที่เราแบบไปตรวจกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วอะก็เราก็พร้อมที่จะบอกเลย
ความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ตอนเนี้ยค่ะต้องมีไปปรึกษาศึกษาอะไรบ้างไหมการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เตรียมตั่ว
อ มีเยอะมากครับคือตอนที่รู้เสร็จปุ๊บอะก็มานั่งไล่กันเลยว่าโอเค คือด้วยความที่คุณแม่เขา ชอบดูข้อมูลมากอะก็จะมีตั้งแต่แบบ สถานที่โอเคคอกตู้นู่นนี่นั่นของต้องแบบจัดโซนบ้านใหม่ไหมหรือว่าอะไรใหม่ไหมแล้วก็มีตั้งแต่แบบคือผมก็ไปหาแบบสมมุติว่ามีหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากอะแล้วก็เราก็พยายามแบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไป
เห็นว่าโฟมอยากเลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
คือ
อืม
เรียกว่าเขาตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าไหวคือเขาก็อยากจะเลี้ยงเองอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเราก็รอเลี้ยงช่วยเลี้ยงได้เลยสบายสบาย
ผม ได้ตกลงกันแล้วก็แบบคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงนั้นช่วงที่คลอดอะคือเราก็จะแบบไม่ได้มีไปโหมงานณช่วงนั้นเพื่อแบบเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบช่วยดูแลเขา
แสดงว่าเราแพลนว่าช่วงนั้นอาจจะงด
วางแผนไว้แล้วเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
งาน อาจจะงดงานเพื่อดูช่วยคุณภรรยาเลี้ยงลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคืออาจจะเป็นแค่แบบช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเป็นเรียกว่าเป็นงานต่อเนื่องแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่างานอะไรที่แบบ เฮ้ยยังรับงานนะครับหมายถึงว่ายังรับงานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่งานต่อเนื่องอะคือเราอาจจะยังทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าไม่ได้กินเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยังรับงานนะคะ
อุ้ยแต่ว่า
ครับเราแต่ว่าคือผมตั้งใจอะ
อืม
ช่วงที่น้องจะคลอดน่าจะเป็นช่วงแบบต้นปีปลายปีอย่างนี้ปะ
ถ้าเกิด5เดือนก็ประมาณมกราครับ
เออ
อืม
ช่วงมกรา
อันนี้เรา ดูชื่อดูอะไรไว้หรือยังคะบางคนอาจจะแบบมีในใจบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีในใจแล้วครับ
อ่า
อื
ก็คือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ม ใช่ครับคือคุณแม่คือตั้งแต่คุยกันแรกๆครับเขาก็จะมีชื่อที่แบบอยู่ในใจอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเกือบๆ final
อ่า
ที่มีชื่อไว้ครับ
อืม
แต่ก็ยังจะไม่บอกเพศเนาะ
รอลุ้น
คุณแม่บอกว่าให้บอกตุลาครับ
อ๋อ
อ๋อบอกตุลาอ๋อ
คือตอนแรกเขาไม่บอกผมด้วยครับ
อ๋อ
เอา
ใช่เขาอยากให้
เอา
ผมไปลุ้นพร้อมๆกัน
แต่ตอนนี้เจมส์ก็รู้แล้ว
แต่พอดีว่าตอนนั้นวันนั้นเขาแบบคุณหมอนั้นโป๊ะครับ ยื่นเอกสารมาแล้วผมแบบตาไวมากเลย
เออ
แล้วผมก็เอ๊ะเอออ๋อเห็นแล้วอะไร
เออ
แต่ตอนแรกเขาไม่เลยครับเขาไม่บอก
เอออันนี้เราว่ามองภาพตัวเองเป็นคุณพ่อไว้ยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าใน part ของการเลี้ยงลูกอะคือผมก็ตั้งใจที่จะดูแลทั้งภรรยาแล้วก็ลูกอะแบบให้ดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายกับตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคืออยากเป็นคุณพ่อที่หล่อมาก
โอ้ย
โอ้
มีแค่นั้นมีแค่นั้น
เออ มีแค่นั้นเลย
มีแค่นั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของใน part ของการดูแลครอบครัวอันนั้นคือตั้งใจแล้วก็แบบพยายามแบบศึกษาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดของตัวเองก็ ตั้งใจว่าจะให้ดูดีมากครับ
เลิศ
อันนี้
แต่เขาบอกว่าเราเตรียม spoil แล้วนะเราเป็นจอมแบบ spoil เลยถ้าแบบตามใจ
เออ
เอาจริงๆก็ใช่ครับ
นี่
เขาวางแผนยังไงอะครับ ก็จริงๆไม่ได้มีวางแผนหมายถึงว่าเราเตรียมการไว้เออว่ะ
นะ
ถ้า คือวางแผนไว้หมดแล้วแหละครับ คือตั้งแต่อะไรวะ หมายถึงว่าเขาวางแผนยังไงบ้าง
เออ
ก็วางแผนไว้หมดเลยครับในแต่ละขั้นตอน1 3 4 5จนไปถึงคลอดจนไปถึงเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่าเกือบทั้งหมดแหละครับ
ลูกเกสจะให้ของขวัญเอ้ยเขาเรียกนะให้ของรับขวัญหลานทองกี่บาทดี ได้ถามยังรับขวัญหลาน
เพราะจริงๆพี่เกณฑ์ก็เป็นคนแรกๆที่รู้นะครับคนแรกๆที่รู้แล้วก็ เขาก็น่าจะเบี้ยวมาตั้งแต่ตอนงานแต่ง
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้
จะแต่งงานแต่ง
ใช่
ร้านทองน้ำเขาท่วมอยู่
แล้ว
อ๋อครับใช่เพราะว่าพอเพชรบูรณ์เสร็จปุ๊บที่บ้าน
จิตน่าจะโดน
บ้านบ้านพี่จิตรแม่เพิ่งส่ง <laughs> วิดีโอมาให้ดู
เออ โดนไหม
ตอนนี้เข้าหลังบ้านแล้วครับ
โอเค
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปดู
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
กลับไปดูบ้านที่จิตอยู่ด้วย
กลับไปดูบ้านกลับไปดูบ้าน
ได้ได้
โอเคค่ะก็นี้นะ